เมเจอร์ รอมานานแรมปีในที่สุดทำได้ครับ และนี่คือแชมป์โลกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
สุดท้ายครับการแตะถ้วยของเกตไฮในช่วงการเดินพาเหรดในเปิดพิธีครับวันนี้
เจิมไง
ส่งผลให้เขาคว้าแชมป์ไปเลยแล้ววันนี้เล่นดีจริง ๆ เล่นดีทุกเกม จนเกมสุดท้ายทำได้ด้วยการปิด Booyah ปาดหน้าทางด้านของฟลุกโซจากบราซิล คว้าแชมป์โลกอีกหนึ่งถ้วยให้กับประเทศไทยครับ
โอ้แล้วตั้งแต่ย้ายมาในชื่อสังกัดของคำว่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไม่เคยคว้าแชมป์โลกเลยนะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกของเขาและของตัวน้องป้อนวาสนาด้วยครับ
แล้วเป็นการเอาแชมป์โลกกลับมาให้กับประเทศไทย หลังจากหายไป 2 ปี
ทั้งสองถ้วย แล้วได้สองถ้วยเลย
ใช่ 4-4 ก็เป็น AG ครับ
And survivors, here we are, the end of a journey for our 12 world contenders.
เอ้ยเขาบอก3แล้วครับโจบอก3 แล้วครับ โจก็ 3 นะแชมป์
Each team has fought with heart and honor, but tonight hanya satu yang berdiri di puncak dunia.
โลก3 ครั้งนะ โจเนี่ย บุรีรัมย์ ครับเตรียมพร้อมจะชูถ้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
Conquered every circle, every challenge, crushed every doubt and burned the brightest.
โอ้ ขนลุกว่า
12 teams entered, but one, only one, will rise as the
AG จำนวนคนสู้ ไม่ได้ด้วยในช่วงท้ายครับ
ใช่ครับ
best in the world.
แต่คะแนนอาจจะแซงฟุก
Every shot fired, every strategy made, every
โซ่ไหม แซงป่ะ
คะแน
risk taken,
นไม่ผม ว่ายังไม่แซงนะ
semuanya membawa kita ke momen
เพราะว่า
น่าจะยังไม่แซง
ini. This is the grand final.
เมื่อสักครู่จบที่ 2กับอีกหลายคิวอยู่นะ
The lights,
ฟุกโซ่เขาแตะประมาณ 90 หน่อยๆอะ
fans, the pressure, all leading to this one moment
ครับมัน ประมาณ 90 นิดๆนึง
that defines greatness.
แต่ว่าตัวของ AG
80 กว่า
Jakarta,
เพิ่งจะหลุดจาก 80 มาได้ไม่ไกลมากครับ
are you
ที่เราพูดกันอย่างนี้เพราะว่าทุก
ready?
อันดับมีเงิน
This is the
มีเงินรางวัลนะ
รางวัล
moment of
ครับ
ต่างกันนะครับ
truth.
พอมันได้แชมป์ ปุ๊บ
Ladies and gentlemen,
ทุกอันดับต้องไปนั่งดูกันอีกหนึ่งที
inilah sang juara
หากันเป็นล้านอะ
ใช่
dunia kita.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอี สปอร์ตครับ
Your Free Fire World Series Global Finals 2025 champions.
Free Fire World Series Global Final
Lift the trophy on our count.
มาครับกำลังจะชูถ้วยพร้อมกัน
Three, two, one. Congratulations!
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับมาแล้วแชมป์โลกที่รอคอยมานานถึง2ปีครับ
Buriram United Esports!
กลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้เนี่ยเป็นทีม ตัวแทนจากประเทศไทยทั้ง
This is your Free Fire World Series Global Finals 2025
2 โหมดการ แข่งขันที่คว้าแชมป์ โลกได้ครับ โอ้ขนลุกว่ะ
โอ้
champions!
แล้วท่านผู้ชมครับมันตรงกับสิ่งที่ทัวร์นาเมนต์นี้ปูมาตลอดครับ ลบทุกคำสบประมาทครับ และบุรีรัมย์เจอการตั้งคำถามนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นปีอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วด้วยซ้ำครับ
What a sight to behold!
กับฟอร์มที่มัน
Our new world champions lifting the trophy high.
drop ลงไปจนมาถึงต้นปีนี้ที่
A moment they will remember for the rest of their lives.
เขาไม่ได้ ลุ้นอะไรเลยเราพูดกันตามตรงไม่ว่าจะตั้งแต่
ใช่
But before the celebrations continue,
pre-season spring fall ใกล้เคียงสุดของเขามันคือการเป็นแชมป์
it is time to make this victory official.
นินจาแคลชอย่าง
And now to present the champions
ที่ผมบอกมาแล้วก็ การเป็น